เขาว่าแอนเน็ตนี่ rework มาใหม่ใช่ไหม วันนี้มาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า หลังจากที่ดอยเซอร์นั้นลงคลิปแอนเน็ตเลนกลางไป แล้วคุณก็เห็นอาญาในทีมฉัน คงจะคิดว่าอ๋อแอนเน็ตกลางแล้วก็อาญาโรมมิ่งใช่ไหม แอนเน็ตโรมมิ่งและอาญากลางจ้า ซึ่ง item ที่ออกเนี่ยก็จะเน้นไปที่สาย damage ล้วนเลยจ้าไม่มีเกราะไม่มีอะไรทั้งนั้น นอกจากของ roam ออกเกราะ มันก็จะบางเจี๊ยบเลย เพราะฉะนั้นก็ยกหน้าที่แทงให้กับฟอเรนติโนไปแล้วกันนะ ใจเย็นๆ คนเราผิดพลาดกันได้ ถ้าสองแอนเน็ตไม่เหมือน ulti เอลสูเลย เอาเอลสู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 ช็อตกันช็อตกันเอลสูวิ่งวิ่งเอลสูวิ่งไม่ โอ้ยแล้วกูจะตุยเย่อ้า รอดได้ไงวะ เอลสูแม่ขอโทษแม่จะล้างแค้นให้มานี่มันทำอะไรเอลสูลูกกู นั่นแหละเปิดฟอร์เลยจะอาญานั่นแหละ slow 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 นั่นแหละ อะไรวะนั่นนาคอสนาคอสนาคอสเอ้ยยีน่าจะตุยยีน่าจะตุยได้เปล่าตามยีน่าได้ไหม โอ้ยมันเป็นอะไรกับฉันเนี่ยฮะเทล ทำไมฟอร์เรนเราเข้าไปอยู่นั่นฟอร์เรนฟอร์เรนรอดไหมนั่นฟอร์เรนฟอร์เรน โอ้ย อ้ายรอดไหมฟอร์เรน โอ้พระเจ้า ลืมไปว่า ulti นี่คือมันเลือกตำแหน่งว่างไม่ได้ มันจะอยู่กับที่ทำไมชอบใช้แรงงาน support มาการบ้านนะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลช่วยก็ได้ช่วยด้วยช่วยก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยก็ได้ช่วยด้วยอ้านาคอสมันหยุดตี creep แล้วมาช่วยกูหน่อย นาคอสได้ไหมนั่น เออ โอ้กูจะบ้า โอ้ยตายทันเดอร์เปิด disengage หลบมา ไม่ได้เกี่ยวเลย นี่คือแอนเนตไปเรียนวิชากับเอลสูมาใช่ไหมถามจริง Meta ใหม่ฟอร์เรนเหรอ ได้ core item และอาโกนี่บอกเลยว่าโคตรแรง ไหน เออนี่จะตุยจะตุยจะตุย โอ้โออะไร อย่ามายุ่งกับฉันนะอีปลาทอง อย่ามาอย่ามาอย่ามา โอ้โอเพน่ามันเปิด ulti มาแล้วเพน่ามันเปิด ulti มาแล้วใส่โล่ใส่โล่สาบเพน่าเป็นกบอ้า โอ้ยกูรอดได้ไงวะนั่น จะไปไหนไอ้แมลงกุดจี่ทอดอยู่ไหนฮะด้วงมานี่ มานี่เลย ไอ้แมลงทอดเอ้ยนี่ เอลโซเอลโซยิงเอาลาชาดโอ้ไม่นะฉายา007ของฉันมัวหมองซะแล้ว เอาไงดีนาคอสใส่โล่ไป นาคอสนาคอสนาคอสพี่แกใจกล้าจังวะ ได้วะนั่น โอ้โอได้เทลมาแต่นาคอสพี่กอเกิดนาคอสพี่กอเกิด ใส่โล่ใส่โล่ฟอร์เรนลำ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 ชากระบี่กระบองลำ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 ด้วงทอดด้วงทอดเออนั่นแหละสู้กระโดดได้ไหมโอ้ยรอดอยู่ว่ะรอดได้ไงเนี่ยฟอร์เรนอะไรจ๊ะตูเลนหืมหืมมานี่นี่ slow บอกเลยยีน่าอย่างเจ็บยีน่าอย่างเจ็บเอาดิเอาดิ หรือว่ามันจะเป็นทางของแอนเนตวะสาย damage ล้วน ก็ได้อยู่มั้งแล้วก็ชนะ MVP เป็นของนาคอสขอบคุณทุกคนมากจ้า เล่นดีกันทุกคนเลย ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า